ครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ผู้ที่มาอยู่ไต้หวันเนาะ พวกงานผีน้อยงานอิหยังหลายๆ ผมก็เคยเว้าไปหลายรอบแล้วล่ะครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ตำรวจหรือ ตม. เขาก็เริ่มกวาดล้างไปจนถึงปีใหม่นะครับเนาะ ก็ให้อยู่ให้เป็นนะครับ ให้อยู่ให้เป็น พยายามอย่าไปช็อป อย่าไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่หลาย เพราะว่าอันตรายมันก็หลายเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ก็พยายามกันนะครับ พยายามว่าอย่าเพิ่งอยากขยับกันปานใดเนาะ บรรดาผีน้อยทั้งหลาย ก็สิ <coughs> มาฝากเตือนฝากแจ้งกันไว้ครับผม เพราะว่าอยู่ใกล้ๆ ผมนี่ก็มีการแจ้งเนาะ มีการแจ้งจับกุมกันก็หลายคือกัน อยู่ในเขตที่ผมอยู่ ไทจงแล้วก็หนานโถนี่เป็นอันดับหนึ่งนะครับ ที่ถูกจับกันตอนนี้ อยู่ให้เป็น อยู่ให้ได้ ก็คือ ผมก็เข้าใจครับ บางคนมันก็ประสบปัญหาบ่คือกันเนาะ เถ้าแก่ดีแหน่บ่ดีแหน่ ก็ไอ้ตรงนี้ก็เข้าใจอยู่ครับผม ก็พยายามนะครับ พยายามเอา กับเวลาจะเดินทางในเอเจนซี่นี่ก็พยายามศึกษาดูดีๆ บางคนนี่จ้องจะเอาแต่เงินเนาะครับ 15,000 16,000 รวมรถรวมหยังเพิ่นก็ว่าเพิ่นไปนั่นแหละ งานจริงๆ แล้วมันก็บ่ได้นี่ดอกเนาะครับ ตั้งแต่ 10,000 นี่ผมก็ถือว่าแพงคักแล้ว 10,000 นี่ก็แพงแล้ว ก็คนไทยนำกันครับ บางหม่องก็แค่เอาไปซ่อยงานซื่อๆ 10 มื้อ 20 มื้องานก็เบิดละ ก็ต้องมาเสียเงินอีกหมื่นกว่า หมื่นกว่า มันก็แบบนี้มันก็บ่ไหวครับผม ก็ผู้ที่มาก็พยายามนะแม่ครับ พยายามว่าเฮาเรียนภาษาเนาะ ให้มันรู้จักภาษาได้หลาย เพราะคนที่ได้ภาษานี่ก็ได้เปรียบ สื่อสารกับเถ้าแก่ได้ เวลาเพิ่นสั่งงานเพิ่นนี่เพิ่นก็สามารถปล่อยมือได้ ก็อยู่ได้ครับผม แล้วก็อาศัยตีลูกมึนแหน่จักหน่อย หาเวลาบ่มีงานบ่มีหยังก็พยายามไปสอบถามนำเถ้าแก่ที่เขาเฮ็ดงานหม่องหั้นหม่องนี้นะครับ ไปคุยไปถามว่าจ้างบ่จั่งใดจั่งใดก็ถามหางานเลยครับ พอไอ้นี่เฮาได้แล้วก็บ่จำเป็นต้องเว้าเอเจนซี่หรอกครับ เพราะว่าเขาก็บ่ได้มาตามเช็ดเฮาถึงขนาดนั้น เขาก็ปล่อยเฮาลงหน้างานได้ก็คือจบภารกิจของเขาเนาะ แต่ว่าเขาบ่ได้มามั่นใจหรือมาสนใจว่า งานตรงนั้นมันสิดีบ่ดี เถ้าแก่สิจ่ายเงินบ่หรือจั่งใด เขาก็แค่ต้องการเงินนะครับผม ได้เงินได้หยังจากเฮาแล้วเขาก็ เว้าง่ายๆ ก็คือตั๋วกันมานะครับ ส่วนหลายตอนนี้ มีงานดีจั่งซั้นจั่งซี้ แป๊บๆ ก็หาย ผู้กลับก็หลาย ผู้อยู่ที่ก็ยังลำบากนี่ก็หลาย บ่ไหวก็กลับบ้านนะครับเนาะ แต่ผมนี่ก็บ่ได้ทำงาน 2 มื้อ ไปทีละครึ่งมื้อ พอได้ประคองไว้ซื้ออยากซื้อกินครับช่วงนี้ อีกจักหน่อยค่อยจะมีงานหลายเข้ามาแหน่ ก็ <coughs> สู้ๆ แล้วครับ มาแล้ว พ่อแม่พี่น้องก็สู้ๆ เด้อผู้อยู่